Town.
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูแพรแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สิบสี่ แล้วค่ะ หน่วยประจำสัปดาห์นี้ก็คือหน่วยชุมชนของเราค่ะ ชุมชนของเรามีเรื่องอะไรที่น่าเรียนรู้บ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆค่ะ เด็กๆสงสัยไหมคะคำว่าชุมชนเนี่ยหมายถึงอะไร ชุมชนนะคะหมายถึงการที่คนหรือว่ากลุ่มคนค่ะ อาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกัน ยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็อย่างเช่น ที่บ้านของเด็กๆ เด็กๆอาศัยอยู่ในบ้าน แล้วรอบๆ หรือว่าใกล้ๆบ้านของเด็กๆ ก็จะมีเพื่อนบ้านใช่ไหมคะ เมื่อมีเด็กๆ มีเพื่อนบ้านหลายๆบ้าน หลายๆบ้าน หลายๆบ้านรวมกัน ก็จะเกิดเป็นชุมชนขึ้นมาค่ะ โดยในบริเวณชุมชนก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เราจะใช้ร่วมกันอย่างเช่นถนน ไฟฟ้า น้ำประปา เป็นต้นค่ะเด็กๆ นอกจากนี้ในชุมชนก็ยังมีสถานที่สำคัญที่อยู่ใกล้ๆด้วย ยกตัวอย่างเช่น ตลาด วัด โรงเรียน เป็นต้นค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆ ครูแพรจะพาเด็กๆ ไปรู้จักสถานที่สำคัญรอบๆชุมชน โรงเรียนวัดท่าตำหนักค่ะ ว่าสถานที่สำคัญในชุมชน บริเวณรอบๆโรงเรียนวัดท่าตำหนักเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ สถานที่สำคัญที่แรกในชุมชนนะคะ เด็กๆก็คือวัดท่าตำหนักค่ะ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนของเรานี่เองแค่ข้ามถนนไปก็เจอเลยนะคะครูแพรคิดว่าพี่ๆอนุบาลสามเนี่ยจะต้องเคยเข้าไปแล้วก็เคยเห็นอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวัดนะคะ เด็กๆเป็นที่ประกอบกิจกรรมทางศาสนา จำได้ไหมคะ เด็กๆเคยเข้าไปแล้วก็ไปเวียนเทียนไปไหว้พระไปสวดมนต์นอกจากนี้นะคะ วัดก็ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชนด้วยค่ะเด็กๆ สถานที่ต่อไปเรายังอยู่ในวัดอยู่นะคะ เด็กๆก็คือตลาดนัดค่ะ ตลาดนัดวัดท่าตำหนักจะมีทุกๆวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันเสาร์นะคะ เด็กๆ ตลาดเนี่ยมีไว้สำหรับจับจ่ายซื้อของในตลาดนัดวัดท่าตำหนักเนี่ยก็จะมีของขายมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นของใช้เครื่องใช้ต่างๆ หรือว่าอาหารที่อร่อยเยอะมาก ต่อไปนะคะเด็กๆ เวลาที่เด็กๆเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆต้องการการรักษาเบื้องต้นนะคะ ในชุมชนของเราก็จะมีอนามัยท่าตำหนักที่เอาไว้บริการคนในชุมชนค่ะ แต่ถ้าหากว่าเกิดการเจ็บป่วยที่อาจจะรุนแรงขึ้น หรือว่าได้รับบาดเจ็บที่อาจจะต้องทำแผลใหญ่ๆเลย ก็จะไปที่โรงพยาบาลนครชัยศรีค่ะ ในโรงพยาบาลนครชัยศรีก็จะมีคุณหมอกับคุณพยาบาลคอยดูแล แล้วก็ทำการรักษาเราค่ะเด็กๆ จากภาพเด็กๆรู้ไหมคะว่าสถานที่นี้คือที่ไหน ใช่แล้วล่ะค่ะเด็กๆสถานที่นี้ก็คือสถานีตำรวจนครชัยศรีค่ะเด็กๆมีสถานีตำรวจเนี่ยไว้สำหรับ คอยรับเรื่องราวร้องทุกข์ของประชาชนของคนในชุมชน เวลาที่เรามีเรื่องเดือดร้อน เราก็จะไปแจ้งคุณตำรวจ คุณตำรวจก็จะมีหน้าที่รับเรื่องราวร้องทุกข์รวมถึงออกไปจับโจรผู้ร้ายให้เราด้วยค่ะเด็กๆ
นอกจากนี้นะคะในชุมชนก็ยังมีสวนสาธารณะ สถานีดับเพลิง ห้างสรรพสินค้า แล้วก็ร้านขายอาหารต่างๆด้วยค่ะเด็กๆ
การปฏิบัติตนในชุมชนนะคะ เพื่อให้คนในชุมชนของเราเนี่ยรวมถึงตัวเราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมีง่ายๆเลยก็คืออย่างแรกก็คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ อย่างที่สองคือการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน อย่างที่สามคือการเคารพกฎระเบียบแล้วก็กติกาต่างๆในชุมชน อย่างที่สี่ก็คือการช่วยดูแลรักษาของแล้วก็สิ่งของที่เป็นสาธารณประโยชน์อย่างเช่น การดูแลรักษาความสะอาดในชุมชน เวลาที่เด็กๆมีขยะ หรือว่ามีเศษอาหารที่เรากินเสร็จเรียบร้อย เราจะไม่ทิ้งลงพื้น แต่ว่าจะทิ้งให้ลงถังขยะ เพื่อให้ชุมชนของเราเนี่ยดูสะอาด แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้หน่วยชุมชนของเรานะคะ เด็กๆ กิจกรรมที่เด็กๆจะร่วมกันทำก็คือใบงานใบนี้ค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ ใบงานใบนี้ครูแพรให้วาดชุมชนของเด็กๆว่า ใกล้ๆบ้านของเด็กๆเนี่ยมีสถานที่สำคัญอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆวาดเสร็จแล้วระบายสีให้เรียบร้อยหลังจากนั้นถ่ายคลิปวิดีโอ ตอนที่เด็กๆบอกเล่าครูแพรอธิบายให้ครูแพรฟัง แล้วส่งมานะคะ ครูแพรจะรอติดตามผลงานของเด็กๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ วันนี้สวัสดีค่ะ